นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam Uc นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงให้เครดิตคุณหมีเก็บการ์ดทองก่อนเลยนะกันนะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมมาเข้าบอร์ดนี้นะ คือคุณหมีแกก็พยายามแปลอยู่ แกบอกไม่ค่อยมีคนมากดถูกใจแกเลย ยังไงก็มาดูแกให้กำลังใจแกหน่อยนะครับ มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์เวลาแกทำแปลอะไรก็ได้ หรือกดถูกใจให้ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณหมีด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงไทม์ไลน์ด้วยนะครับไทม์ไลน์ตัวละครที่กำลังจะเข้านะ แล้วตัวที่ข้ามตู้ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะบอกว่าตัวไหนที่ควรเปิดไม่ควรเปิดนะครับ แบบละเอียดนะ อันนี้เดี๋ยวมีขอพูดก่อนเลยว่าตัวละครที่ เปิดเซฟมาเข้ามาเลยก็คือเริ่มมาคือเรามาที่ 15 คอคอคันธันวาคมเลยถูกไหมครับ ก็คือตู้ยูนิคอนซึ่งจริงๆมันข้ามตู้มา ถ้าเกิดเป็นเซฟ JP เริ่มมาจะเป็นไนติงเกลนะครับ แล้วก็ลิกโดมของพี่กาโตเห็นไหมอันนี้ก็ผ่านตู้มาแล้ว และแน่นอนว่าต่อไปเนี่ยอาจจะต้องเป็นแซกแดงของพี่ชา หรือไม่ก็อาจจะเป็นนิวกันดั้มกับซาซาบิแหละตามคิวนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมีจะขออนุญาตพูดถึงตัวไหนที่ควรเปิดนะครับ ในบรรดาตอนนี้คือมี 4 ตัวที่หมี คิดเองด้วยแล้วก็ถามจากผู้เล่น JP ด้วยนะครับ ตัวแรกก็คือไนติงเกลอันนี้เพื่อนๆน่าจะเก็บกันแล้ว ก็พยายามเก็บสักตัวหนึ่งแล้วกัน ก็ถ้าเกิดสมมติตัวไนติงเกลมันตีแรงอยู่แล้วมันอาจจะมีปัญหาเรื่อง HP กับ Defense น้อย เพื่อนๆก็ไปลง status มันก็ได้ครับ เป็นลง HP กับ Defense แค่นี้ก็โหดแล้ว คือที่มีแนะนำทำไมถึงควรจะรีตอนแรกใช่ไหมเพราะว่ามีผู้เล่นใหม่มาเล่นตอนนี้ ถ้าเกิดสมมติเขาได้ตัว limited ที่มัน 5 ขีด attack 5,300มันก็แบกง่ายมีพูดถูกไหม คือถ้าเกิดรีจริงๆอ่ะมีเห็นคนรีขายอ่ะ เขาขาย 4 ขีดอ่ะ4ขีด500 บาท 5 ขีดก็600คือจริงๆจะไม่เล่นเองจะไปขายก็ได้ถูกไหมครับ แต่ว่าคืออันนี้แนะนำว่าถ้าเกิดขยันรีจริงๆอ่ะได้ 4 ขีดแล้วก็ไปถ่ายด่าน จบด่านมันจะได้ 60,000 เพื่อนๆอาจจะเปิดอีกแค่หมื่นสองหมื่น ก็เท่ากับว่าได้ตัว limited อย่างไนติงเกล5ขีดเลย เพื่อนๆจะเหลือเพชรอีกประมาณ 3-4 หมื่นเอาไปเปิดตัวอื่นถูกไหมครับ ทีนี้เพื่อนๆก็เอาไปเปิดอ่ะเดี๋ยวอันนี้เราพูดถึงตัวแรกนะที่ควรเก็บอ่ะอย่างน้อยควรจะมีสักตัวหนึ่งมันช่วย ยิงบอสง่ายอ่ะเอางี้ดีกว่าผ่านดงผ่านด่านเจอพวกบอสฟ้าเจอพวก กีกี้สีฟ้าก็ยิงแป๊บเดียวตายเลยนะครับ ต่อไปตัวละครที่ 2 กับตัวที่ 3 ที่ควรเก็บก็คือลงเลื่อนลงมาคือวันที่ 31 ทคนะครับ ก็คือนิวกันดั้มกับซาซาบีนะครับนิวกันดั้มทำอะไรนิวกันดั้มมันจะเด้ง HP คนในปาร์ตี้เลยครับ จะโจมตีเป้าหมาย 1 คนdamage 693%ของพลังโจมตี แล้วก็ฟื้น HP 22%ของ Max HP แก่พันธมิตรทุกคนเลย ก็เป็นตัว damage ด้วยแล้วก็เป็นตัว heal ครับนิวกันดั้มนะ แล้วก็ซาซาบีทำอะไรใช่ไหมครับซาซาบีมันจะเป็น buff สีฟ้าเหมือนรีกัสแหละแต่ว่าเป็นร่างอัปเกรดก็คือเก่งกว่ารีกัสก็เป็น 2 ตัวละครที่เอาง่ายก็คือเป็นผู้นำสายฟ้าที่เก่งที่สุดณตอนนี้เราควรเก็บนะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้เลย นิวกันดั้มเด้งเลือดมันก็ทำให้ปาร์ตี้เราตายยากถูกไหมครับ อันนี้คือ 3 ตัวแล้วที่เพื่อนๆควรเก็บนะครับ ต่อไป ตัวที่ 4 นะ ตัวที่ 4 ก็คือเซต้าสีเหลืองครับเซต้าสีเหลืองมาวันที่ 26 มค อันนี้เราพูดถึงวันของ JP แต่ โกบอลนี่บอกอะไรไม่ได้เลย จะอยู่ แผงทางขวาเพื่อนเห็นไหมครับ ตู้ที่ 2 ก็คือเซต้าสีเหลืองนะครับ แน่นอนว่านักบินก็คือคามิวนะครับ เซต้าสีเหลืองเก่งยังไงใช่ไหมครับจะหรือจะเรียกเซต้าทองก็ได้นะเซต้าเหลืองเนี่ยมันฟาดแรงครับแล้วมันไม่สน def ซึ่งจริงๆตัวสีเหลืองเก่งๆมันหายากในช่วงนี้ควรเปิดนะ ถ้าเกิดเข้านะครับ แล้วก็เซต้าตัวนี้มันได้เปรียบ มันได้เปรียบ คือมันสามารถ boost หลอด EX อะเต็มก่อนได้เลย แล้วก็ฟาดไม้ตายก่อนได้เลย ก็ค่อนข้างเก่งแถมตัวเองมันเป็นตัวที่โจมตีไม่สน def ด้วย ก็เนี่ยนะครับ4ตัวที่ควรเก็บนะ ที่หมีคิดว่าควรเก็บแต่ว่าคือมันอาจจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือตู้นิวกันดั้มกับซาซาบีเนี่ยมันจะมีนักบินมาอีกตู้หนึ่งก็คืออัลโมโลเลนะครับ แล้วก็ชา counter attack แล้วก็ชานาเบิลก็คือภาคชา counter attack ทั้งคู่ ควรเก็บนักบินทั้งคู่เลยเพราะว่าอัลโมโลไปขับนิวกันดั้มก็เก่งถูกไหมครับ แล้วก็ชานาเบิลก็ไปขับซาซาบีก็เก่งนะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไปหุ่น GP02 นะ ไอตัวเนี้ยควรจะเปิดเพราะว่ามันเป็นตัวที่ฟาร์มอีเวนต์ง่ายครับ มันได้เงินซึ่งหุ่นคือไอบอสที่เราเล่นอีเวนต์เนี้ยมันจะตีเข้าทีละหนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวที่แบบว่ามีฮิตเยอะๆ แล้ว GP02 เนี่ยท่าแรกมันจะยิงกระสุนรัวครับ มันเลยทำให้ได้แรง SS ง่าย พอมันทำให้ได้แรง SS ง่ายเนี่ย มันก็ทำให้เราได้ของเร็วครับ คือแต่ว่า GP02 หมีไม่แนะนำให้เอาเพชรฟ้าซื้อนะ ให้เพื่อนๆ ดองตั๋วเขียวไว้ด้วยครับ ไปดองตั๋วเขียวแล้วก็ไปเปิดตู้แกแต่ก็ไม่รู้ว่าอีเวนต์จะมาเมื่อไหร่นะ แต่ถ้าเกิดสมมติตัวแกใกล้จะเข้าอีเวนต์ก็ต้องมาแน่นอนประมาณนี้นะครับ เป็นพี่กาโต้ขับ GB02 นะ แล้วก็ค่อยค่อยไปขับตัวเขียวชื่ออะไรนะนอยชิวป่ะ ประมาณนี้นะครับ สรุปตัวที่น่าเปิดนะอีกรอบหนึ่งก็คือไนติงเกลเอาสัก0ดาวก็ได้อย่างน้อยก็ไปยิงบอส อีเวนต์ตัวสีฟ้าถูกไหมครับหรือว่าเป็นลุยด่านก็ได้ ถ้าเกิดเอาแกไป PVP ก็ไปอัพค่า def แบบ HP ให้มันเยอะกว่านี้ก็สบายแล้วครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ตัวที่3เนี่ยแนะนำว่าให้เอานิวแกนดัมหรือซาซาบีครับแต่ว่าจริงๆยูนิคอนที่บวกกับบานาดเนี่ยถ้าเพื่อนๆเปิดคู่กันมาได้เนี่ย ลงคู่กับไนติงเกลอ่ะยิงบอสสีฟ้าหรือยิงพวกหุ่นสีฟ้าแบบเละเลยนะคือมันแรงทั้งคู่ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เปิดยูนิคอนก็ได้ครับก็ไปรอนิวแกนดัมกับซาซาบี นิวแกนดัมกับซาซาบีควรเปิดกี่ตัวใช่ไหมอันนี้มีแนะนำนะให้เอาอย่างละหนึ่งก่อนเพราะว่าเราต้องเปิดนักบินด้วยถูกไหมครับเพราะว่ามีหุ่นไม่มีนักบินมันก็เก่งกลางๆอ่ะถูกไหมครับเราจะต้องเปิดทั้งอามูโรเลแล้วก็ชาอย่างละหนึ่งเอาง่ายนะเอาแค่อย่างละหนึ่งก่อนเอามาให้มีนักบินของหุ่นแล้วก็เอาหุ่นมาเล่นในทีมได้แค่นี้ก็สบายแล้วครับนิวแกนดัม1ซาซาบี1แล้วก็อามูโรเล แล้วก็ชาอีกหนึ่งก็เป็น4ตัวก็เจ็บแน่นอนนะต่อไปก็คือตอนนี้หลังจากนี้คือให้เพื่อนๆดองเพชรยาวๆเลยครับไปเปิดเซต้าแกนดัมตัวเหลืองวันที่26 มกราคมแค่นี้ครับจบ ส่วน ตัวละครที่เข้าข้าม patch มาใช่ไหมมีตัวไหนบ้างใช่ไหมครับ ตัวละครที่โกบอล เปิดปุ๊บเนี่ยข้าม patch ก็จะมีในส่วนม้าเขียว S Gundam S Gundam นี่มาเฉยเลยนะงงมากแล้วก็ซากุ1แล้วก็เพียวไรเดอร์แล้วก็ฮันมะแล้วก็ GP02 นะครับประมาณนี้นะ เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับก็อย่างที่หมีบอกคือรอเปิด4ตัวนี้แหละอย่างน้อยนิวกันดั้มมีมันทำให้ทีมตายยากครับ เผื่อเอาไปเล่นด่านเนี่ยที่จะเปิดหลังจากบทที่13เนี่ยถ้ามีนิวกันดั้มมันก็3ดาวง่ายเพราะว่าปาร์ตี้เราตายยากถูกไหมมีซาซาบีเราก็ลงเป็นผู้นำสีฟ้าที่เก่งที่สุดณ patch ตอนนี้ถูกไหมครับ แล้วก็ในส่วนเซต้าเหลืองก็โหดมากตีทะลุเกาะแล้วเจอกันนะครับ